สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านสวนชินโชติแฟมิลี่ค่ะ ต้นไม้ มงคลที่อยู่นะคะ <laughs> ขอบรั้วค่ะ ยังไม่ได้เอาลงนะคะ มาอัปเดต เราทำรั้ว ล้อมต้นไม้มงคลค่ะ คือ กันหลานไปดึงใบค่ะ ใบ ต้นไม้มงคลของเราเนาะเนี่ยค่ะมดคัน ก็เลยต้องทำรั้วแบบนี้ค่ะ ไม้กิมซุงที่นำมาผ่านี่พ่อบ้านผ่าแล้วไม่พอค่ะ เมื่อวานนี้เนี่ยค่ะ เหลือประมาณนี้ แล้วก็อัปเดตให้ กลุ่ม คุณผู้ชมและกลุ่มเพื่อนๆได้ชมก่อนนะคะนะคะ เราทำเพื่อความสวยงามด้วย แล้วก็กันหลานไปดึงใบไม้แล้วก็เนี่ยค่ะ หินค่ะ หินที่เราโรยไว้นี่หลานก็กำหวานเลยค่ะ มินจูเนาะ เด็กกำลัง อยากเรียนอยากรู้ <laughs> กำลังเรียนรู้กำลังซุกซนค่ะเนี่ยค่ะ ข้างบนก็มุงสแลมค่ะ มุงสแลมสีน้ำเงิน คือปกติเขาก็มุงสีดำเนาะ แต่ เรามีสีน้ำเงินก็เอาสีน้ำเงินมามุงเลย เพราะว่า มันมีอยู่แล้ว ก็ประหยัดค่าใช้จ่ายเนาะ เพราะว่า ปีนี้อะไรก็แพงหมดค่ะ อันนี้เหล็กนี่ก็ ซื้อมาเพื่อจะทำลูกกรงค่ะ ตรงหน้านี้ แล้วไม่ทำเนาะ ไม่ทำเปลี่ยนใจว่า ให้หลานวิ่งออกวิ่งเข้า ตามใจเขาก็เลยไม่ทำค่ะ คือว่าทีแรกจะทำลูกกรงมีประตูปิด ไม่ทำก็เลยเนี่ยค่ะ เหล็กเหล็กตัวนี้ จะเส้นละสามร้อยเนาะเขาเคลือบกำมะไนตากแดดตากฝนจะไม่เป็นสนิมเนาะเนี่ยค่ะ เหล็กตัวนี้ราคาก็ค่อนข้างแพงเส้นละ สามร้อยบาทก็เอามาทำเนี่ยค่ะ ทำโครงแล้วก็มุงสแลมเนาะด้านล่างก็ เป็นไม้มงคลเนี่ยค่ะทำด้วยใจรักทำแล้วมีความสุขค่ะคุณผู้ชม มันก็ใช้งบประมาณนิดนึงค่ะ แล้วทีนี้ เราก็ประหยัดเนาะประหยัดอีกรอบนึงเหล็กเราก็ทำข้างบนแล้วสแลมเราก็มีสแลมเก่าอยู่แล้วก็เนี่ยค่ะ เรามียูคาเนาะ เราก็เอาปลายไม้ยูคาค่ะเนี่ยค่ะ มาทำข้าวทำข้าวตีตีไม้ตัวนี้อันนี้เป็นไผ่กิมซุงเราผ่าแล้วก็ทำแบบนี้ ท่อนใหญ่ของเขาเราจะผ่าแล้วก็ไปทำเครื่องทำครัวทำเครื่องตี ที่ ครัวที่บ้านสวนค่ะ อันนี้เป็นปลายของเขาเนาะค่ะเนี่ยค่ะ มันก็จะอยู่ได้ประมาณ สองสาม ปีเนาะเดี๋ยวเขาก็ผุนะคะพ่อบ้านบอกว่าผุก็ไม่เป็นไรหลานเราก็โตพอดี สองสาม ปีเนาะเราก็รื้อค่ะ ค่ะ ถ้าไม่รื้อเราก็ทำใหม่ นะคะ จะประมาณนี้ อันนี้จะไปเอาไอ้เชลไดมาทาทาค่ะกันปวกนิดนึงแล้วก็เอาแว็กมาทาค่ะให้มันมีสีสวยงามเลื่อมๆค่ะคือกันผุได้นิดนึงค่ะ ยังไม่เสร็จดีเนาะก็ยังไม่ได้ปรับปรุงข้างในค่ะยังไม่ได้จัดเรียงหรืออะไรข้างใน ก็อยากจะรีวิวให้คุณผู้ชมได้ชมก่อน ค่ะ วันนี้พ่อบ้านก็ไปเก็บผักกูดส่ง แม่ค้าที่ตลาดค่ะ นะคะช่วงบ่ายเขาก็คงจะมาทำต่อเนาะนะคะ ตัดไม้ผ่าไม้แล้วก็ตอกตะปู นะคะ ทำด้วยใจรักทำแล้วมีความสุขค่ะ มันเป็นความสุขของ ของแต่ละบุคคลชอบไม่เหมือนกันเนาะ แล้วแต่ความชอบนะคะ ก็จะจัดไปเรื่อยๆค่ะจัด ปรับปรุง ทำให้สวยงาม ถูกใจนี่แหละค่ะ <laughs> จัดปรับปรุงให้ถูกใจเราเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปเพียงแค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ